สวัสดีครับ ผมพศิน เรืองวุฒิครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ หลังจากที่เรา อดทนกันมานานนะครับ สถานการณ์ต่างๆ ก็เริ่มจะคลี่คลาย มีบุญมาบอกด้วย วันที่ 24 ตุลาที่ถึงนี้นะครับ จะมี งานบุญใหญ่จัดขึ้นที่ วัดพุทธาวาสภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์นะฮะ ก็ผมขอเชิญทุกท่านนะฮะที่มีจิตศรัทธานะครับ ทั้งสายบุญสายญาณต่างๆ ร่วมงานบุญทอดกฐิน และพิธีสมโภชพระศิวลี 19 องค์ 19 วัดนะครับ วัดละ 1 องค์ ณ วัดพุทธาวาสภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันอาทิตย์ที่ 4 นี้นะครับ เวลา 7:19 น.ท่านในตื่นเช้าเจอกันครับ แล้วก็มีไฮไลท์ในไฮไลท์ที่ว่าเนี่ยจะจัดขึ้นนะตามฤกษ์นะฮะ 11:19 น.ครับ ที่วัดเดียวกันนะครับ ร่วมกันบวงสรวงพระศิวลี 19 องค์ 19 วัดถวายกับวัดต่างๆ ทั่วประเทศครับ แล้วพบกันนะครับที่ จังหวัดกาฬสินธุ์วัดพุทธาวาสภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์ครับ ขอให้ทุกท่านจงบังเกิดจตุรทิศมหาเศรษฐี บุญบารมีแผ่ไพศาลครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ ทำบุญแล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ สวมแมส เว้นระยะห่าง พกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมาร่วมบุญกันได้นะครับแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยดูแลคนที่คุณรักด้วย แล้วทุกอย่าง จะดีขึ้นไปพร้อมๆกัน เราจะผ่านจุดนี้ไปด้วยกันอย่างมีบุญบารมีครับ โชคดีครับแล้วพบกันครับ